วันนี้เรามากินต๊อกคุกกี้ <laughs> นี่นะคะทุกคน ได้ต๊อกคุกกี้ตัวนี้มา เขาบอกว่าไส้นุ่ม
ไข่นม
หนึบ
นิ่ม
นะ วันนี้พี่ยูจะกินใช่ไหมคะ
ขา
ค่ะ มีกี่อันพี่ยูดึงออกมาให้แม่ดูสิ1 2 3 4 5หมดยังเด5อัน เดี๋ยว แม่ดูไส้ก่อนนะคะทุกคน อุ้ยทุกคนไส้หนึบจริง อุ้ยไส้หนึบจริง เนี่ย อุ้ยหนึบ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  อันที่สองเลยค่ะทุกคน
คน
ว้าว อุ้ยทุกคน
นะ
โอ้โหไส้ยืด คุกกี้ไส้ จะก้มหน้าก้มตากินอย่างเดียวเลยนะคะทุกคน โอ้ อร่อยใช่ไหมลูก ดูกินค่ะ กี้
อา ไอ
อันนี้นะคะทุกคน คือเป็นซุปเป็นคุกกี้ไส้ยืดอย่างนี้นะ
เลือด
นี่ ใครไม่เคยกินต้องลองนะคะทุกคน คุกกี้ไส้ยืด ใครอยากกินคุกกี้ไส้หนึบเหมือนน้องยูนิคนะคะ ในตะกร้าเลยจ้า โอ้ กินกิน